บุญมาก็ทำงานในร้านถ่ายเอกสารแห่งหนึ่งนะครับ พอดีมันมาเจอช่วงวิกฤตโควิดนะครับ ผมก็เลยคิดว่าจะทำอะไรเพื่อที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้น ก็เลยเล่นเล่น Facebook ไปเจอ sales page ของพี่พันษาที่เขาอยู่ระยอง ข้อมูลอะไรทุกอย่างคือมันมีในนั่นหมดเรียบร้อยหมดแล้วครับ เราไม่ต้องไปถามใครละ ก็เลยตัดสินใจสมัครเข้าไปเลย ก็ไปฟังฟังข้อมูลเรื่อยๆ แล้วก็ลุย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 เต็มที่เข้ามาประมาณ ยี่สิบหก วันนะครับ ทั้งๆที่เราก็ยังไม่มีความสามารถอะไรที่จะทำอะไรเกี่ยวกับออนไลน์นะครับ ยี่สิบหก วันได้เป็นตำแหน่ง star ตอนนี้ก็สาขาก็เติบโตไปแล้ว สองร้อยห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด มาเรื่อยๆครับตอนนี้ตอนนี้ก็ยังมาเรื่อยๆอยู่ก็บุญมาก็ประทับใจมากๆเลยในการถอนเงิน ถอนปุ๊บไม่เกินสามนาทีนะครับ เข้าบัญชีทันทีเลยอ่าบุญมาก็ถอนอ่าซื้อโน้ตบุ๊กเนาะซื้อโทรศัพท์ไปแล้ว คือมันมันเป็นอะไรที่แบบประทับใจจริงๆอ่ะบอสเป็นผู้ให้จริงๆ คือต้องการที่จะสร้างโครงการชิมปันจุกเนี่ย ประทับใจ ประทับใจแบบบอกไม่ถูกอ่ะคือบอสมันมันมันไม่เคยเจอที่ไหนแล้วครับบอสเวลาเราทำอะไรเกี่ยวกับออนไลน์เกี่ยวกับโครงการชิมปันจุก เราไปโพสต์อะไรลงในเฟซในไลน์ใน TikTok ต่างๆ นานาบอสก็ยังเข้าไปให้กำลังใจนะโอ้ย คือมันหาที่ไหนไม่ได้แล้วครับในโลกนี้จริงๆเลย ก็บุญมาก็ประทับใจแล้วก็ขอบคุณบอสขอบคุณบอสมากๆ